ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเสี่ยแหยมเสี่ยแหยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
ครับผม เพื่อนกันนะครับสมัยแตะก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ
เออนานๆเจอ
เออนานๆเจอครับ
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
เออ สมัยแตะก่อนเนี่ย ลูกเป็นยายเซลนะครับนี่ลูกเป็นยายเซล
<laughs>
ลูกเป็นยายเซล ไม่ยายเซลไปอยู่ไหนด้วยนี่
เอออยู่วิเชียรอยู่วิเชียรอยู่กับพี่สาว
อยู่วิเชียร
เอออยู่น้องหวายน้องหวายคุณเตย
อยู่ก็อยู่ก็ตาอะไรนะตาเทาเนี่ย
เออตาเทาตาเทา
พวกมึงอ่ะ
<laughs>
ครับ ตอนนี้ไม่ได้เมียอยู่บ้านไหน
ใคร
แหยม
อ๋ออยู่บ้านตะเนิน
โอ้อยู่บ้านตะเนินเออมีลูกกี่คน
อืม สอง
ผู้ชายกี่คน
ผู้ชายสอง
อ๋อผู้ชายสองมีครอบครัวหมดยัง
เอ่อมีแล้วเขาทิ้งไว้แล้วแต่ง ไปสองทีทีละสองทีละแสนห้า
อีกแสนห้าโอ
เออตอนนี้เป็นห้นี้เออ
โอ
เป็นห้นี้เขาสามแสนอยู่
โอ้โหตอนนั้นที่นี่เขาสามแสนอยู่
<laughs> เออเออ รถไถหมดงวดแล้ว
โอ้ เราถ่ายหมดงวดแล้วอ๋อ
เออ ปิกอัพเป็นหนี้สองคัน
อืม ครับ
จะอยู่สองปีเออจะหมดงวด
หวัดดีเราเทิงบ้านนา
เออ
ครับ ก็พอดีมาเจอกันอยู่ อ่าแถวหนองคายครับ
เออ เพื่อนร่วมงานร่วมงาน
อ่า
ก็ถือว่าก็เป็น
ขาย
ญาติกันนั่นแหละ
อ่าขายของ
เอาไหมใส่หมวกใส่แมส
ขาย มาขายของนะครับ พอดีก็อ่านหนังสือไม่ออกนะครับก็เลยยิมาสัมภาษณ์ดูนี่แหละ อ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยเวลาเวลาเขานัดแต่ละไอหมู่บ้านแต่ละอำเภอนี่ไปยังไง
<laughs> อ่าต้องถามเขาก่อนครับว่านอนอยู่ทิศไหนบ้านบ้านบนนอนนั่นอยู่ทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ตะวันตก
อ่า อ่า
เออ
คือ คือคืออ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยจะดูทิศเหนาดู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 ไอ้พระอาทิตย์เหนา
อ่า หรือพระอาทิตย์เอาเออ
ดูไอ้ตะวันเหนาว่าตะวันมันไปทิศไหนทิศไหน
เออ
และนัดกันอยู่มองไหน
เออแม่นแม่นแม่นถ้้าอาทิตย์
โอ ไปไหนไปไหนไม่มีเลย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อ๋อ
ต้องถามเขาตลอดทางครับเออไปไม่ถูกเออ
อ๋อถ้า <laughs> ถ้า อ๋อถ้าคุมฟ้าคุมฝนไปไม่ถูก
อ่าไม่รู้ทิศว่ามันอยู่ตรงไหน
อ๋อไม่รู้ทิศว่ามันอยู่ตรงไหน
บางทีกลับรถกลับคืน <laughs> ก็มีเออ
เอ่อ อ่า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 ครับอันนี้ก็คือมาเจอกันก็เลยพูดคุยกันนะครับว่าไอในในท่าที่ว่าเขียนหนังสือไม่ออกอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยเวลาเวลาที่เวลาที่
อืม เออ
ไปเนี่ยจับจุดตรงไหนไงครับก็เลยอ๋อดู
อ่าบางทีอาศัยความจำบ้างเป็นบางเออเป็นบาง
อืมอาศัยความจำตรงไหนโซนไหนที่ว่าเราเคยไปแล้วเราจำได้
เออ จำได้จำได้
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วไหนไหนได้ข่าวอ่ะเป็นช่างเครื่องเนี่ย
อ่าใช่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 เออเป็นมานานแล้วแหละ
ช่างเครื่อง เป็นมานานแล้ว
อาเอ่ออาศัยประสบการณ์
เออ
แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าสมองมันจะมาได้ยังไงพอเห็นรถบอกอาการจากเปิดเครื่อง
แล้ว อืม อืม อืม
ทำช่วงล่าง
อืม
เออรู้ทันรู้ทันทีว่า
อืม
จุดตรงนั้นมันเสีย
อืม
และก็ไม่เสียเงิน
อืม
อ่า
อืม
ถ้าอยากสอบถามก็ลิงก์มาประภาสได้
คือ อ่า
ราคาถูกเปลี่ยนโช้คตั้งศูนย์ช่วงล่างตั้งศูนย์หนายางแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณเก้าจุดเก้าไม่มีกินหนายางไม่มีสาย
อ่า อ่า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 คือทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
อืม นี่นะครับอ่าไม่ได้เรียนหนังสือนะครับแต่ว่ามีประสบการณ์ชีวิตนะครับในการในการช่างก็เป็นครับช่างเครื่องนะครับช่างเครื่องช่างยนต์ได้ทุกรุ่นใช่ไหมรถนี่
เออ ได้ทุกรุ่นแม่โคสิบล้อเอ่อรถคอมมันเร็ว ได้หมดปัจจุบันนี่คือเดินสายไฟ ได้หมดแต่ว่า จะทำให้มันแรงทำไม่เป็นเพราะว่ามันต้องใช้ข้อมูลคอมพิวเตอร์ทำไม่เป็น
อืม อ่า อ่า
ถ้าว่าแต่งให้มันติดได้วิ่งได้ปกตินี่
อ่า
อ่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋ออ๋อครับผมนั่นก็คือนั่นก็คืออ่าวิชาชีพหนึ่งครับวิชาชีพหนึ่งของ อ่าเสี่ยแหยมเขานะครับเป็นอีกวิชาชีพหนึ่งนะครับ อ่าที่เอ่อเรามาพูดคุยกันมาพูดคุยกันสอบถามกัน
เออ อ่า
ก็สำหรับอ่าท่านใดนะครับที่ อ่าอยากลองใช้ดูนะครับเวลามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรนี่ก็มาสอบถามได้ช่างแหยงได้ราคากันถูกๆครับกันเองไม่แพง อ่าเมื่อวานนี้ไหนได้ข่าวว่าซ่อมหายเจะปวกเนี่ย
อ่า
เสียอุด
เสียวุฒิเสียวุฒิเครื่องก็มันเร็วเนี่ย <laughs> เออ
เออมันเป็นยังไง
อ่าน้ำเข้าเครื่อง
เออ
อืมฝาสูบ
เออ
ผุรถเขาซ่อมนาน
เออ เออเออเออ
อ่า เลยสไลด์ปาดหน้าปาดหน้าเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนโบเกน
อืม เออ เออเออเออก็ทำได้หมดเรียบร้อยใช้งานได้แล้ว
เอ่อ อ่าใช้งานได้เออใช้
เออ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  คิดไออันนี้กันเองคิดค่าช่างไปเท่าไหร่
อ่าคิดค่าช่างนี่ก็ประมาณสองพันครับสองพันห้า
อ่า
ประมาณนี้แหละ
เอา
ที่เหลือไปซื้ออะไร
อืมอืม
บอกค่าราคาอะไรก็สั่งซื้อได้เลย
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ
เออจ่ายจ่ายเอง
อ๋ออ๋อ
อะไรจ่ายเอง
อ๋อ ครับครับ
เออไม่แพงไม่แพงรถคันหนึ่ง
อืมอืม
ซื้ออะไรเต็มที่เลยหมดทั้งคัน
อ่าอ่า
ก็อยู่ประมาณ หกพันเจ็ดพันบาท
อื
เออประมาณนี้แหละรถทั้งคัน
มครับ ครับมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้
เออ
รถมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเครื่องยนต์นะครับ
เออ
อ่าก็ ก็ อ่า ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผ่านที่มาประภาสได้นะครับหรือว่าจะอ่าโทรไปสอบถามเองได้นะเบอร์โทรอะไรนะ
อ่าศูนย์แปดเก้าเก้า
ศูนย์แปดเก้าเก้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
สองแปดแปดเออ
สอง แปดแปด
แหยมแหยม
ครับแหยมนะครับแหยมบ้านตะเนินนะครับ
เออ
ลูกมะเยเซลนะครับเรื่องแหยมลูกมะเยเซลครับผม ครับอันนี้ก็คือเอ่อเจอกันก็แวะทักทายกันนะครับเลยมาพูดคุย
เออ
มาอ่าพูดคุยกัน ครับ แล้วตอนนี้ชีวิตอ่าครอบครัวก็มีความสุขดีเนาะ
อ่าก็มีความสุขดี
มีหละมีหลานกี่คนแล้ว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อไม่มี
<laughs> เออลูกลูกก็ทิ้งกันแล้วเป็นโสดเป็นโสดสอง
แล้วแล้วแม่บ้านทำอะไรอยู่บ้าน
อ่าแม่บ้านทำนา
ทำนาอ๋อครับผม
เออตอนนี้เออทำนา
ครับ
เอ่ออาศัยอาศัยเมอาอาศัยแฟนอยู่
ครับโอ้ครับครับ
<laughs> อาชีพ
อืม ครับวันนี้ก็ ครับมาเจอก็ดีใจนะครับมาดีใจก็เลยมาพูดคุยมามาพูดคุยมาอ่าเดี๋ยวจะว่าเออมาถ่ายคลิปลง
อืม
YouTube หน่อยว่าเอ้ยมีมีมีฝีมือนะในด้านเครื่องยนต์ ครับในด้านช่างเครื่องยนต์นะครับมีปัญหาก็อ่าได้หมดครับตั้งแต่แมคโครรถไถ
เออ
อ่ารถคอมมันเรียวคนมันเร็ว ครับ อ่า อ่าเขตบ้านเรานะครับเขตบ้านเราก็ติดต่อมาได้นะครับผมครับผม ก็ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็อ่าเสี่ยแหยมหรือว่าเพื่อนแหยมนี่ก็อ่า ครับขอขอบคุณอ่าพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเสี่ยแหยมนะครับ
อ่าขอบคุณครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ
เออ
อ่า ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
อ่าขอบคุณครับเออ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็กล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เออ ครับสวัสดีครับ
ผม
<laughs>
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับประภาสบ้านนา Channel เลยนะครับผมสวัสดีครับ